งานวัดพระแท่นค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ร้านนี้นะเขาขายดีแล้วก็อร่อยมากนะคะ อันนี้น้ำอะไรคะคุณพ่อ
น้ำหวาน
อ๋อน้ำหวาน ก็คือเป็นการปรุงเตาต่อเตาเลย นะคะ แท่นมีถึงวันที่เท่าไหร่เนาะ12นะคะ12 กุมภาพันธ์ค่ะมาได้เลยทุกคน นี่ นี่เป็นใบเตยของทางร้านนะคะ ใส่มาเลยจ้า ทางร้านทำเองใช่ไหมคะ
ครับ
คือประเด็นคือโมเคยกินแล้วปีที่แล้วอร่อยแล้วติดใจคือต้องตามมารีวิวอีกนะคะปีนี้ คือแป้งนุ่มกำลังดีเลยแล้วก็แบบไส้ของเขานะคะ ที่ใส่มาเยอะแบบนี้เลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเรามาดูนะคะลูกค้าข้างหน้าเพียบเลยทุกคน โห